วันนี้นะครับ
ครับเหี้ยครับ
ก็มี GD Gamer ที่ท่าน ผมลืมเปลี่ยนชื่อแล้ว
ผมก็ลืม
โอ้ยผมชื่อเป็นสตีฟผมชื่อ SC Gamer กลับมาอีกครั้ง
ผมก็ TT Gamer นะครับ
จากการห่างหายไปนาน
กองบน
แบบโคตรนานเลย
รับนานมาก
นานแสนนานมากเพราะงานเพราะวันนี้เอ้ยไม่เพราะวันนี้ดิเพราะอาทิตย์นี้เดือนนี้มันงานยุ่งเนาะ
ใช่
งานยุ่งมากการบ้านเยอะครับ แล้วก็กำลังจะสอบแล้วด้วย
ใช่ครับ
เราออกใช่
แล้วใครครับ เออครับ คุณออกครับ
เรากำลังเข้ามา
โอ้ย
โอ้ตายยาก
ใครตายอะครับ
ทำไมตายวะ
ตอนนี้คุณตุ๋ยตุนครับ ช่วยไปตัดไม้ได้ไหมครับ
ได้ครับ
เพราะพวกเราจะ
เอ้าใครเอาไปครับดาบเหล็กอีกอะ
ก็ดาบเหล็กก็มันได้จากกล่องไม่ใช่ครับ
เอ้า
เออใช่ครับ
ออกจากเกมดิ ยิ้วมาเห็นชื่อเองเป็นสตีฟอยู่เลย
อ้าวแล้วครับ
ก็ต้องออกเอ้ยอย่าออกเลยอย่าเดี๋ยวมันดับกันหมดนี่ ไม่ต้องออกเอาชื่อนั้นแหละ
ครับ จากนั้นนะครับ
เราดาบเพชร
ผมตัดไม้อยู่นะครับ
ครับตอนนี้ก็ทุกคนเตรียมเสบียงนะครับ คุณใครอ่ะ คุณทีมนะครับ
ไม่
GGM Gamer ครับคุณไปหาผลไม้ไปหาพวกสัตว์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ โอเคกำลังไป
ผมก็จะไปเตรียมของขุด
โอเคอ๋อเจอสัตว์หนึ่งตัวไปจะไปเอาเนื้อมาแล้ว
โอ้ creeper ครับเป็นสัตว์หนึ่งตัว
แตก โอ้นี่วิธีการสู้กับ creeper physical อ้าวทำไมไม่ระเบิดแล้ว ไม่ระเบิด
มันไม่ระเบิดครับท่านผู้ชม
แต่ฟิลกับตัวดูหรอกว่ามันระเบิด มันกลัวแมว บ้านเรามีแมวครับ
ครับผม
มันยังไม่อยากให้มันกลัวแมวอ่ะ
เดี๋ยวผมเอาไม้ใส่กล่อง
ครับผม
ผมสละ
เจ๋งครับ เดี๋ยว คุณหาสัตว์ได้ยังครับคุณ GGM Gamer ครับ
กำลังหาอยู่ครับ เจอแกะแต่ไม่ต้องฆ่ามัน ไม่มีเนื้อให้เรากินเอ้ยเสียงวัวมาจากไหนครับฟังโอ้โหมานี่สัตว์เป็นฝูงนะครับจะกินนะครับ300 กว่าตัวครับ creeper skeleton แมงมุมซอมบี้
ทุกคนครับตอนนี้หยุดก่อนครับ
เจอวัวแล้วเจอวัวแล้ว
ทุกคนครับตอนนี้มาอยู่หน้าบ้านก่อน
ฆ่าเลย
เอาเหล็กอะ
ครับ
ฆ่ามาเดี๋ยวเราฆ่าเองเดี๋ยวเราฆ่าเองอย่าเพิ่งกินนะอย่า
ทุกคนครับ
ครับ
อยู่หน้าบ้านหน่อยได้ไหมครับผมจะแจกที่ขุดหินนะครับ
เดี๋ยวครับผมตอนนี้เกิดอาการลอยฟ้าขึ้นครับ
ครับ
มันอยู่ๆมันบินเลยครับ
จริงเหรอครับ
จริงครับ
ไม่ได้บินเราเห็นเองเดิน
จริงจริงบินแล้วมันตกไป
ไหน
ลดมาหนึ่งหัวใจ
ทุกคนครับอยู่ตรงนั้นแหละครับคุณอยู่ตรงนี้ครับเห็นผมไหม
เห็นแล้ว
ทางนั้นก็ผมก็จะ
เรามาขอก่อน
โอเค เรียบร้อยครับ
ไหนอะไม่เห็นได้เลยอะอ๋อมา
จากนั้นคุณตุ๋ยตุนอยู่ไหนเนี่ย
โอเค เก็บได้แล้วครับ
พี่ตัวตูน
เอาของกินไปย่างก่อนนะครับ มีกี่อันตัวตูนได้มากี่อัน
ตัวตูนครับ
สองอัน
กินไปเลย
คุณอยู่บนเตียงใช่ไหมครับ เอาไปครับ คุณลงมาจากเตียงครับ เพราะว่าที่คุณเย็ดแม่ งั้นผมจะ
อะไรตัวตูน
ใส่ในตัวคุณเลยนะครับ
อาริกาโซ
คุณ
ไปกันเลยไปก่อนเลยเดี๋ยวเราตามไป
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ผมหาทีทีเกมเมอร์ไม่เจอครับ
นี่อ่ะยืนอยู่บนโต๊ะ
อ้าวหรือว่าเมื่อกี้เราบั๊ก
เผาเนี่ย ไอไม่รู้ใครแหลกกันตอนเนี้ย บางทีเราก็เห็นไตตูนแหลกมั่งเพราะเองบินไง
ได้แล้วครับ ทุกคนยังไม่เตรียมเสร็จนะเดี๋ยว
ไปก่อนดิ
ไม่ยังก่อนครับ ต้องไปขุดหินก่อนครับ เดี๋ยวผมจะมานะครับ
ที่ขุดเราไว้ในกล่องยาวไปนะ
ครับ
โอเค
คุณทุกพวกคุณอยู่ตรงนั้นเนี่ยครับ โอ้ย ทุกคน
ฮะ
ขอออกมาจากบ้านหน่อย
นั่นแหละเราเห็นแล้ว
อะไร
creeper อะไรใช่ไหม
ทำไมตรงนั้น creeper มันเกิดเยอะเนาะ
ก็ไปปักไฟดิ
โอ้ย creeper 4ตัวทำไมมันเป็น map ของ creeper จริงๆเหรอ
เลือดด้วย
ไม่ตรงนั้นมันอาจจะมี
พลังงานบางอย่าง
Spawn
monster ยังไงล่ะ
เฮ้ย creeper โอเวนนะประชุม
เฮ้ยอย่าตรงนี้นะ
ตอนนี้ผม
เจอ creeper แล้ว
จริงเหรอครับ
อยู่ทางทิศ3 นาฬิกา คือทิศไหนวะ
ผมงงอยู่
โอ้เจอสามตัวเป็นฝูงเลย
ก็ผมบอกแล้วครับนั่นไหนที่ผมจะให้คุณพีมกับคุณตุ๋ยตูนดูนะมัน
เจอสามตัวระเบิด
เดี๋ยวผมเป็นคนค้าไฟไป
ตายแล้ว
จริงเหรอเอ็งตายแล้วเหรอครับ
ก็เกิดไฟครับ
เดี๋ยว
เฮ้ยผมเจอเนื้อย่างแบบ
ของเพื่อนทีไอ้ดอง
ของสวยตูน อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ใหญ่หยิบดีวะไอ้ฟิว
จะใส่ในกล่อง
ก็หยิบไปใส่ในกล่องให้
เต็มเลย
เดี๋ยว
ทำไมกดกล่องไม่ได้อ๋อกดได้ละ
เจออีกตัวแล้ว
ตูมตาย ตูมป้างตูม
โอเคครับตอนนี้ตรงนั้นไม่มี creeper ใช่ไหมครับ
ซื้ออย่างค่ะ
เนื้อย่างอยู่ในกล่องแล้วครับ
นี่อยู่นี่ครับเดี๋ยวผมโยนให้ครับ
ผมก็จะขุด
นี่อยู่โยนมาแล้วนี่ เก็บ โอเค แม่ง ผมค้าไฟ16อันครับ
โอ้ยใคร
อะไร
มีคนตีหลังเราว้าว
แมงมุมไงใช่ไหม
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่มีดาบไม่มีฮะ
เย็ดแม่เย็ดแม่เย็ดพ่อเย็ดแม่
ใคร
มึงตายมึงตายมึงตาย มึงไม่เคยเห็นใครสู้กับมึงโอเคมันตาบอดแล้วเรียบร้อย
ไปกันต่อครับ
แมงมุมครับ เฮ้ยใครวะ ไก่เอ้ยไม่ใช่ไก่ แกะลาสเพชรยาดูดิ
รอแกะมะ
เพชรยาเพชรยา
อ๋อคิดว่าเองพูดไก่ แกะรอหักสิเพนยาหักรอกินผักรอครับ โอ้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 เอ้ย เดี๋ยวเราเอาไฟไปปักตรงนั้นให้นะ monster จะได้เกิดไม่เกิด หรือจะตรงนั้นจะเอาเป็นที่ปั๊ม monster ดี เออดีเนาะที่ปั๊ม monster อุ้ยอุ้ยว้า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 ย
เออ จะได้มี ก็สำหรับคลิปนี้ก็
โอ้ยโอ้ยดูดิดูโอ้ยโอ้ย
สำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นวันที่ร้อนนะครับก็ขอจบ
โอ้ยโอ้ย
เพียงเท่านี้นะครับ
เดี๋ยวผมจะ